วันนี้ happy birthday พี่นานาหรือใครดี happy birthday ตัวเองไหมทุกคนไม่เห็น happy birthday หนูเลย วันนี้วันเกิดหนูนะ เที่ยงคืนแล้วไม่มีใคร happy birthday หนูเลย เศร้า เศร้าจัง ร้อง happy birthday ให้ตัวเองก็ได้ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday birthday Happy birthday to you ขอบคุณนะคะวันเกิดแล้ว คนมาดูย้อนหลังก็คืองง งง ไม่ใช่วันเกิดหนูนะ แต่ Happy Birthday ก็ได้ Happy Birthday อะไร ไม่เล่นด้วยกันเลย ไม่เล่นด้วยกันเลย ถ้าเป็นพี่นานาเล่นด้วยแล้ว ถ้าเป็นพี่ปิงจะเป็นยังไงนะ พี่ปิงก็คง ไล่หนูไปนอน ชอบแกล้งพี่ปิงอ่ะ ชอบไป กวน ชอบไปวอลแวร์ ปิงตลก